ขอบคุณเจนุสาวบางเตยนะคะที่วันนี้พามาล่องเรือยอชต์สุดหรู
เมียพาไปเที่ยว
สามีห่วงมาก มีนัดเที่ยวกับสาวๆค่ะสวัสดีวันลอยกระทงนะคะคือค่ะที่รักหล่อไหมหล่อไหมคนขับรถคอมเมนต์หน่อยว่าหล่อไหมแล้วที่รักอุ้มด้วย
วัวกระโปรงจะขาด
ท่าเรือพัทยานะคะพาสาวๆมาลงเรือยอชต์นะ ซึ่งตังเองก็เป็นแขกรับเชิญนะจริงๆไม่ใช่งานเราเนาะแต่วันนี้ก็มาให้กำลังใจเจนุสาวบางเตยนะคะ
แขกรับเชิญ
วันนี้มากี่คนเจ๊
โอ้ยมากันประมาณเกือบยี่สิบคนค่ะแต่ว่าสำหรับนุชอะแม่นุชอยากมอบความสุขให้กับเขาเขาทำงานร่วมกับเรามา ปีหนึ่งเนี่ยก็คือเหนื่อยด้วยกันสู้มาด้วยกัน
จ้า
จะเป็นทริปส่งท้ายสิ้นปีให้กับพวกเขาก็เลยบอกว่า
ของขวัญปีใหม่เป็นโบนัสเนาะ
ของขวัญปีใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะมีของขวัญปีใหม่ของแบรนด์เลดี้นะแม่รอเซอร์ไพรส์นะคะ
เยอะมากค่ะใช่อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการลงเรือกันนะคะอ่ารบกวนขอยืมรถเข็นได้ไหมคะพอดีเจ๊เขาขาไม่ค่อยดีอะค่ะจะเข็นเจ๊เขาไปที่ตรงนี้ค่ะ
ที่นั่ง วี ไอ พี ของเจนุชนะคะวันนี้โอ้
เจ๊ เท่าไหร่คะค่าเข็นไปตรงนู้น
ฟรีจ้า
อ่าโอเคเข็นพาไปหน่อย
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แกล้งหนูใช่ไหม บ๊ายบายค่ะ ทีทีทีไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยเนาะคนเนี้ย
คนคนคนสวยต้องนั่งคนไม่สวยต้องเดินในน้ำตรงนี้เลยอะ ใช่พี่
บอยแวนครับผม
ลงเรือนะคะ เจนุชเขาจองเรือข้ามปีอะงงมากเลยค่ะเรือยอชต์ที่เราได้เช่าวันนี้นะคะ
จองเรือข้ามปี
และนี่ก็เป็นโซฟาห้องรับรองแขกนะคะทุกคนค่ะ ต้องขอบคุณเจนุชสาวบางเตยนะคะ ที่วันนี้พามาล่องเรือยอชต์สุดหรูจะพาเจนุชไปนอนพักผ่อนแป๊บนึงค่ะ
เรือลำนี้ห้องนอนอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่มีห้องนอนด้วยนะคะ ห้องนอนในเรือค่ะ นี่ห้องนอนอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวแล้วเจนุชดื่มแล้วรู้สึกว่าตึงๆก็คือจะต้องมานอนห้องนี้นะคะ
ตัว
อันนี้ห้องแต่งตัวแล้วก็อันนี้ก็คือห้องน้ำแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วย
ไม่หรูมาก
เออหรูมาก
หรู
ทำไมอ่ะทำไมหล่อจังอะคะ เชิญค่ะ คะเจ้าผัวถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อถอดเสื้อ สามีห่วงมาก ไม่ปิด
แม่ค่ะเจนุชตูดลอยอ่ะดึงดึงดึงอ่ะ
ใจจริงไหม
แม่ตูดดึงดึงดึงอ่ะ
แม่มันกลับไม่ได้ มันไปแล้วมันกลับไม่ได้
พี่เอก
พี่เล็กกลับมาทุกคนให้อภัยแล้ว